ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dr.Zengamulet นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมีดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดวัดวาระปกติขนาดใบ สองจุดห้า นิ้วนะครับ มีดวัดนะครับ ชุดนี้ นะครับ ถือว่าเป็นมีดที่ มีความพิเศษในส่วนของใบนะครับ แล้วก็มีความลงตัวในส่วนของไม้ที่ใช้เป็นไม้พยุงพยุงแดงนะครับ ในส่วนของใบเนี่ยนะครับ เป็นใบที่พิเศษมากๆเลยนะครับ เป็นใบสแตนเลสนะครับ ซึ่ง นะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในส่วนของใบนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องทำความสะอาด ไม่ต้องกังวลเรื่องของสนิมนะครับ แบบเนี้ย นะครับ ใบเลสแบบนี้น้ำหนักเบานะครับนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิม มีความสวยงาม มีความมันวาวเงา นะครับ แบบนี้ เป็นนะครับ ใบสแตนเลสไม่กี่ ต้องบอกว่าเท่าที่จำได้เนี่ยนะครับ มีน้อยมากๆนะครับ ในส่วนของใบสแตนเลสแบบนี้มีอยู่ประมาณน่าจะ ยี่สิบห้า เล่มของปี หกหก นะ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ แล้วพิเศษก็คือเป็นด้ามแกะแบบนี้ครับอ่าด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ ซึ่งโอ้โหดูความสวยงามนะครับ แบบนี้ แกะละเอียดมากนะครับ แบบนี้ นะครับ เนี่ยครับ เข้มขลังนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ลองดูโดยรวมนะครับ ของเล่มนี้สวยงามนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจอยากบูชานะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ อ่านะครับ ถือว่ามีความสวยงาม นะครับ แล้วต่อโค้ดนะครับอ่าโค้ดแบบนี้ พัดหกสิบหกแบบนี้นะครับ อ่าชัดเจนสวยงามนะครับ แบบนี้ อ่าแล้วมีดสแตนเลสดีอย่างหนึ่งครับ ก็คือว่าไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการ ทำความสะอาดเลยนะครับ แบบนี้หรือการบำรุงรักษาถือว่าสวยงามนะ ผมว่าแบบนี้นะครับ มีไม่มากด้วย นะครับ แล้ว ลงตัวมากเลยนะครับ ความมันวาวนะครับ ของใบสแตนเลสกับไม้พยุงแดงแบบนี้ นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับเป็นด้ามแกะขนาดใบ สองจุดห้า นิ้วนะครับ แบบนี้ นะครับ ทุกอย่างดูนะครับ ดูลายไม้ดิครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ชุดนี้น่าจะทำมาส่งประมาณ ยี่สิบห้า เล่มถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่เป็นด้ามแกะแบบเนี้ย นะครับ อ่าเป็นลายต่อของช่างพีทนะครับ อ่าปัจจุบันก็นะครับ ถือว่าน่าสะสมมากๆนะครับ มีดแบบนี้ นะครับ สวยงามนะครับ แดงๆแบบนี้เลย เนื้อไม้ โอ้ นะครับ แล้วก็การแกะที่สวยงามแบบนี้นะครับอ่านะครับ ถือว่าเป็นอีก มีดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เป็นเขาเรียกว่ามิติใหม่นะครับ ก็คือใช้ใบเลสนะครับมาทำนะครับ ก็สวยงามนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ แบบนี้สนใจบูชาติดต่อนะครับ ทุกช่องทางเลยผมนะครับนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อ่า นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ